สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมจะมาทำ Full Face of Hourglass ครับ ไป ลุย
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ เราเป็นแฟนของแบรนด์ Hourglass อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจุดเด่นของแบรนด์ Hourglass นะครับ ก็จะเป็นเมคอัพสไตล์งานผิวที่ดูเล่นแสงนะครับ ดูสวยเหมือนใส่ฟิลเตอร์เนาะ ผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกผลิตภัณฑ์ของเขา แต่ว่ามีค่อนข้างหลายไอเทม จะพยายามหยิบ permanent line ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวก limited edition เนี่ยมันอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ หน้าของผมตอนนี้นะครับก็มีการลงสกินแคร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมผิวในการแต่งหน้านะฮะ ไอเทมแรกเลยที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือ primer ครับ ปกติแล้วจริงๆแหละผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยลง primer เท่าไหร่นะใน everyday แต่ว่าจะลงเนี่ยเฉพาะในวันที่ต้องการความเนี้ยบเป็นพิเศษเวลาออกงาน ซึ่งก็ไม่ได้ออกของ Hourglass นะครับเขาจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือตัว primer serum นะครับที่เป็นใสๆสีชมพูแบบนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเป็นตัว Veil นะครับเป็น mineral primer ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเติมพวกรูขุมขน แล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนสไตล์ primer ที่หลาย ๆ แบรนด์ทำออกมานะเนื้อของเขาเนี่ยจะ matte นิดนึงนะ มันจะเป็น primer เนื้อซิลิโคนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะหมดอายุแล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่ผมมาใช้กับหน้านั่นก็คือตัวนี้นะฮะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็คือเป็นตัวรุ่นเซรั่มนะครับ ซื้อมาใช้เป็นขวดที่ สอง แล้วนะฮะ เพราะว่าใครที่มีผิวแห้งเนี่ยแนะนำอันนี้เลย คือพอทาไปแล้วเนี่ยผิวมันจะดูชุ่มชื้นมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้กับคุณแม่นะ แล้วเขาชอบมากเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะมีความเป็น essential oil มีความอโรมานะ เนื้อออกมาเนี่ยก็จะมีความเป็นเจลอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทาเลยแล้วกันเนาะ ชอบกลิ่นเขามากๆเลยนะฮะ เขาจะเกลี่ยง่ายนะฮะ ใครที่ผิวแห้งนะคะ ทาแล้วก็จะทำให้ลงรองพื้นได้ง่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ พอทาแล้วเนี่ยผิวก็จะมีความชุ่มชื้นแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย อืม เออในนี้มันเล่นแสงมากเลยนะ แต่ว่าใครที่ผิวมันเนี่ย อันนี้จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำ แต่ผมเองผิวมันก็จะลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนคอนซีลเลอร์ที่ผมมาใช้นะครับก็คือรุ่น Vanish อันนี้นะฮะ สีที่ผมใช้นะครับคือสี Fawn ตัวนี้เนี่ยเป็นคอนซีลเลอร์ที่หลายๆคนเนี่ยให้ว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้ดีตัวหนึ่งเลยสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความปกปิดที่ค่อนข้างตึบมากนะ ถามว่าถ้าใช้ everyday สำหรับผู้ชายเนี่ยต้องลงให้ถูกวิธี เพราะถ้าเกิดสมมติเราลงเยอะเกินไปเนี่ยมันจะค่อนข้าง หนานะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ แนะนำว่าในการลงเนี่ยอย่าเอาแปรงเนี่ยแตะลงไปที่ผิวเลยนะฮะ เพราะว่ามันอย่างนั้นนะมันจะทำให้ได้รับผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะเกินไป ผมเคยนะในช่วงที่ลองแรกๆเนี่ย เห็นอย่างนี้นะครับเขาสามารถแบบ pigment ของเขามันแน่นมาก มันสามารถเกลี่ยไปได้ค่อนข้างไกลเลยแหละ ผมจะชอบป้ายมาหลังมืออย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาแปรงนะครับ แล้วก็ค่อยมาแตะ มันจะเป็นการจิกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้กำลังดีนะฮะ จากนั้นผมก็จะเกลี่ยเบาๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงเยอะไปทีเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบใต้ตามันจะ cakey นิดนึงนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับ ลงแค่นี้ใช้แค่นิดเดียวเองใต้ตามันก็ดู bright ขึ้นมาแล้วนะครับ การปกปิดของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยเพื่อนๆก็ลองดูนะ เนี่ยแค่หนึ่งครั้งนะครับ บางๆเองนะตะกี้เนี้ย จากที่ลองใช้มานะครับ คือการปิดใต้ตาเนี่ยดี แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทาตรงอย่างบริเวณตรงร่องจมูกอย่างนี้เนี่ย พอผ่านไปสักประมาณกลางวันเนี่ย มันจะมีความตกร่องด้วยความที่หน้าผมมันนะแต่ตรงใต้ตาเนี่ยก็ยังอยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นพวกรอยสิวหรือว่าใต้ตาดีกว่านะฮะ ต่อมาเป็นงานรองพื้นกันบ้างนะครับ รองพื้นที่ผมใช้นะครับ เป็นรองพื้นรุ่น stick นะครับ เป็น Line Vanish เหมือนกัน ก็สีที่ผมใช้เนี่ยเป็นสี Linen นะครับ เนื้ออันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าการปกปิดเนี่ย full coverage แล้วก็มีความ creamy นะ ไม่ได้แห้งนะครับ จะใช้กับแปรงลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลงแค่บางๆ คือ pigment ของเขาอะจัดจ้านมากๆ ตึบมากๆนะฮะ ถ้าใครที่เป็นสายแบบ full coverage เนี่ย อันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะไม่ลงทั้งหน้าเลย เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะดูหนาเกินไปสำหรับผมจะชอบใช้ลงแค่บางจุดเนื้อของเขาเนี่ยมีความ creamy อยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราใช้กับตัว primer ตัวตะกี้เนี่ยมันก็จะทำให้การเกลี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะฮะโอเค รองพื้นก็จะประมาณนี้นะครับ ลงแค่บางๆทั่วหน้านะทำการลงแล้วก็ buff ให้ทั่วนะครับลองดูนะครับ อันนี้คือตัวรองพื้น ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการเซตผิวกันด้วยแป้งฝุ่นนะฮะ แป้งฝุ่นของ Hourglass เนี่ยจะเป็นแป้งฝุ่นที่มีประกาย shimmer นะฮะเขาสามารถเซตผิวได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยดูเป็นแบบแห้งกรังเกินไปนะ แบบไม่ดู matte แบบดูไร้ชีวิตชีวา ตัวนี้เนี่ยจะมี sheen แต่สำหรับใครที่ผิวมันจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำแป้งฝุ่นของ Hourglass เท่าไหร่นะ เพราะว่าระหว่างวันมันจะยิ่งดูมันยิ่งขึ้นนะฮะ ซึ่งการเล่นแสงแบบนี้นะครับเป็น signature ของ Hourglass เลยนะครับ เป็นจุดเด่นที่พอเราทาไปแล้วเนี่ย ผิวมันจะดูแบบมีความ glow อ่ะ ขนาดผิว matte ไปแล้วแต่มันพอโดนไฟมันก็ยังมีเงา sheen ขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมเนี่ยซื้อตลับเล็กมาใช้นะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้นานแล้วนะ ใช้ตลับเล็กก็พอแป้งฝุ่นของ Hourglass นะครับให้ผิวสวยแต่ว่าไม่คุมมันครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ พอเราเซตหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าหน้าของผมเนี่ยมันมีความขาวคอตามปกติอยู่แล้วนะ เราก็จะทำการ warm up ด้วยการใช้ bronzer ครับ ผมมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตลับ สอง สีอย่างนี้นะฮะ แบบ matte นะครับ ชื่อว่า Nude Bronze Light นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ไม่มี shimmer ครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบที่มี shimmer ชื่อว่า Luminous Bronze Light นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ทาแล้วมี shimmer ทั้งสองสีอะสวยเลย แต่ถ้าเกิดสมมติสำหรับผู้ชายเนี่ย ก็แนะนำเป็นตัวรุ่น matte ดีกว่านะ แต่ว่าตัว shimmer คือมันแบบมัน กระจายแสงได้ดีมากเลยนะครับ เวลาปัดทับ blush ปัดกับ blush แล้ว blend ให้มันสวยๆเนี่ยมันจะแบบมีความนัวเล่นแสงดี แต่ว่าอย่าหนักมือเกินไปนะ เพราะจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีความส้มเห็นไหมฮะ วันนี้ผมจะขอใช้เป็นตัว matte นะครับ ตัว Nude Bronze Light ในการลง bronzer ผมจะใช้แปรงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ผมจะใช้แปรงลักษณะแบบนี้มาลงบริเวณที่ต้องการให้เพิ่มความอุ่นให้กับผิวนะครับ บริเวณกรอบหน้าให้มีความกลมกลืนกัน เนื้อ bronzer ของเขาเนี่ยดีเลยแหละ ตลับหนึ่งเนี่ยอาจจะมีราคาสูง แต่ว่าเห็นแบบนี้นะ ใช้ได้นานมากๆเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์แป้งของเขาเนี่ย แล้วสีเนี่ยก็สวยด้วยนะฮะ ไม่ได้แบบส้มเกินไปนะ แบบทาลงไปแล้วมันก็ยังดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบผิวมีความอุ่นขึ้นมานะครับ พอทา bronzer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น brush on brush on เนี่ยผมมีทั้งหมด สอง สีนะ สีแรกนะครับคือ Luminous Flush ตัวนี้เนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งสวยดีนะ แบบทาออกมาแล้วมันจะดูเป็นชมพูที่ดูเป็นผู้ดีผู้ดีอ่ะ แต่ว่าตลับที่ผมมีนะเหมือนกับเขาผสมสีไออ่อนเนี่ยมาเยอะเกินไปนะ เวลาปัดมันก็เลยจะไม่ค่อยออกสีชมพูเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเวลาปัดออกมาแล้วเนี่ยก็จะดูเป็นผู้ดีผู้ดีนะครับ อีกสีหนึ่งที่ผมมีนะครับก็คือ Mood Exposure นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีออกแบบ nude nude นะครับ สีที่โทนแบบสุภาพสุภาพอะออกยังไงดี ทาได้ทุกวันนะ ผู้ชายก็ทาได้นะครับ Mood Exposure แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย ทาแล้วดูสุภาพไม่แบบไม่โจ่งแจ้งเกินไป จะทาไปสมัครงาน ทาไปเที่ยว ทาไปอะไรเงี้ย ผมว่าได้เลยนะครับ ดูแบบเป็นผู้หญิงที่มีภูมิฐานนะ เป็นสีที่ผมว่าควรจะมีนะครับ เป็นสีขายดีเลยแหละ จริงๆ ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยทา brush on แบบนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าเพื่อวิดีโอนี้นะเราจะปัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมี shimmer ละเอียดละเอียดนะ แต่ว่าไม่ได้เป็น glitter เม็ดใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับพอปัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออ <laughs> เพื่อนๆว่าไงครับ ได้ไหม ถ้าพูดถึง Hourglass นะครับ เราจะไม่พูดถึงเจ้าตัว Ambient Lighting Powder ที่โด่งดังของเขาได้ยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น finishing powder ที่ปัดสุดท้าย หรือจะไม่แต่งอะไรเลยแล้วก็ปัดก็จะทำให้ได้ผิวที่ดูกระจายแสง ดูมีความเล่นแสงเหมือนใส่ฟิลเตอร์นะครับ เป็นตัวที่ผมใช้แล้วชอบมาก คุณอ้ำก็ใช้แล้วชอบมากนะครับ ปัจจุบันนี้ผมจะใช้เป็นสี Diffuse Light นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเข้ากับสีผิวได้ คือรู้สึกว่าผิวตัวเองมันซีดขึ้นอ่ะ หลังจากที่การที่ช่วงโควิดมาไม่ได้ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนนะ ก็เลยอยู่แต่บ้านมันก็เลยมีความสว่างมากขึ้น สีนี้เนี่ยก็เลยจะรู้สึกว่าเข้ากับผิวมากกว่านะครับ Diffuse Light จะเป็นสีออกขาวเหลืองนะครับสำหรับสีผิวอย่างผมเนี่ยสี Luminous Light นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าสีอย่างนี้นะไม่แนะนำให้ใช้สี Dim Light เลยนะครับ เพราะว่า ใช้แล้วหน้าหมองแล้วผมก็เคยแนะนำหลายๆคนไปแล้วว่าอย่าไปใช้แล้วคนที่เขาไปลองไปลองใช้จริงๆปั๊บก็หมองจริงๆ ก็คือค่อนข้าง confirm นะครับว่าสีผิวประมาณผมเนี้ยพยายามอย่าใช้ Dim Light เพราะว่ามันจะหมองครับ ทาแป้งอันนี้แล้วเนี่ยผิวมันดูสวยมากถึงแม้เขาจะมี micro shimmer มาก็เถอะ แต่ว่าเวลาเราใช้แปรงวนนะครับ พอเราวนวนวนไปปุ๊บเนี่ยผิวแล้วมันจะดูนวลแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราไปเจอไฟเยอะๆเนี่ยมองใกล้ๆมันจะเห็นตัว micro shimmer แต่ว่าในระยะไกลเนี่ยผิวมันจะดูนวลผ่องกระจายแสงดูแบบผิวดีมากๆเลยนะ ผมชอบใช้กับแปรงที่มีลักษณะฟูๆนะครับ เวลาลงก็จะลงเป็นแบบวงกลมนะครับ เหมือนกับเป็นการขัดเงาให้กับผิวนะฮะ ส่วนเจ้าตัวแป้ง Infinity Light นะครับ สีผิวแบบผมเนี่ยก็สามารถใช้ได้ เขาเนี่ยก็จริงๆก็มีความคล้ายๆกันนะ แต่ตัวนั้นอาจจะมี glitter ที่เห็นชัดกว่า ถึงแม้ว่าจะใช้แปรงเนี่ย มันก็เห็น glitter เยอะง่ายกว่าอันนี้ แต่ว่าการกระจายแสงเนี่ยก็โอเคแล้วระหว่างวันเนี่ยผ่านไปเนี่ยผิวก็ดีนะฮะ ยังไงสำหรับใครที่ลังเลระหว่างรุ่นไหนเนี่ยก็ยังแนะนำเป็นตัว Diffuse Light มากกว่า แต่ Infinity Light ก็ไม่แย่ครับ หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ สังเกตว่าหน้า matte แต่ว่ามันยังมีความนวลความเล่นแสงความ glow อยู่อย่างนี้นะฮะ มีหลาย ๆ คนนะครับสับสนตัวไฮไลท์ของ Hourglass นะ จริง ๆ ตัวตะกี้เนี้ย Ambient Lighting Powder ไม่ใช่ไฮไลท์นะครับเขาเป็น Finishing Powder ขอย้ำอีกทีนึงนะ ตัวไฮไลท์ของ Hourglass นะครับ มีแบบเป็นตลับเหมือนกัน รุ่น Strobe ที่เป็นตลับอะผมไม่มี รุ่นที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเจ้านี่ครับ ไฮไลท์ใน line Vanish เหมือนกันสี Champagne Flash แต้มเบา ๆ ตรงนี้อ่ะเห็นไหม ผิวมันก็จะดู เล่นแสงขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้แบบ blinding คนอื่นเกินไปนะฮะ ก็ทาบางๆบริเวณที่แสงตกกระทบนะครับ เนี่ยมันเกลี่ยง่ายด้วยนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ลุคที่ได้ก็จะแบบนี้ครับ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ Hourglass ทั้งหมดที่ผมพูดในวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆที่กำลังสนใจผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Hourglass เนี่ยในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ในไลน์ต่างๆของเขาได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดสมมติใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย ผมจะพยายามไล่ตอบนะครับ ตามผมเพิ่มที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุยมา say hello กันได้ครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย